เมนูวันนี้ยายจ๋าจะมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่เลยหน่อไม้กระป๋องเนาะ ต่างแดนนะคะ มีน้ำยานางอยู่ข้างในด้วย พริกแกงก็จะมีพริกหอมแดงตะไคร้นะคะ มาเลยจ้า หัวละพาก็ออกจากตู้แข็งนะช้ำๆดำๆเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มแกงกันเลยจ้า มาเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อไม้ลงไปเลยเนาะ หน่อไม้กระป๋อง ออกมาออกมา นี่เลยจ้า อยู่เมืองนอกเราก็ หาง่ายๆนะคะ พอได้กินเนาะ ดัดแปลงก็อร่อยอยู่นะคะ มีน้ำยานาง มีพริกแกงอยู่ในนี้ด้วยสำเร็จเนาะ เราก็เพิ่มเติมรสชาตินะ เดือดแล้วนะคะ แกงเอาแบบแซ่บๆเลย เห็ดผึ้งหวานลงไปนะ นี่ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยเนาะ อันนี้ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ เดี๋ยวจ๋าก็ใส่อีกนิดนึง น้ำปลาร้า ไม่มีปลาร้าสดนะคะ 3 ช้อนใหญ่ๆเลย หอม ทีนี้ก็ตามไปด้วยลูกฟักเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วชิมหน่อยค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วนะคะ เติมความแซ่บเติมความนัว ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ถึงปลาร้านัวๆเนาะ อร่อยแล้ว ปิดท้ายด้วยโหระพา นะคะ จากตู้แข็งเนาะ ไม่มีชะอมนะคะ คิดฮอดเอาเด้อ นี่เล เผ็ดแซ่บหอมนัวกลิ่นกระชายนะคะ